เขาเสิร์ฟหยอดนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเปิดเล่นได้ครับ
เสียงเชียร์ของกองเชียร์ไทยดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เงียบไปบ้างเพราะว่าตามถึงสี่ครับถือว่าเยอะนะครับถ้าเป็นตะกร้อที่คู่คี่กัน
ครับ แม่เราโยนไม่ได้จะแก้ไขครับ
เอาละครับ
เอาละครับโอ้โหเรา
เราเสิร์ฟตัดนะครับเสิร์ฟตัดไปที่หน้าซ้ายครับนิตินันดา เดี๋ยวดูภาพช้านะครับเห็นว่าเขาเหมือนเท้าตายแล้วขยับขึ้นมางัดนี่ครับเสิร์ฟตัดนะครับเสิร์ฟตัด โอ้โห กล้าเล่นเลยนะครับ แล้วลูกต่ำก็ต้องแก้ไขนะครับลูกต่ำเอากลับไปยากครับถ้ากลับไปก็คือโด่งเคาะข้ามไปก็จะโดนบุกกลับมา
เรียกว่าเล่นได้หลากหลายมากครับนิตินัดดาเลือกแล้วนะครับ
โอ้โหเสิร์ฟจี้แล้วข้ามมาแล้วครับโอกาสของธิดาวันมาห่างไปหน่อยครับเขาเกี่ยวได้อือหือ ขึ้น อ้าว โอ้โหน่าเสียดายครับเรา เรามีโอกาสแล้วนะครับแต่ว่า อาริรัตน์ตั้งให้ห่างไปนะครับอือหือ
นี้เราชงไม่ค่อยดี
ครับ นี่ครับโอ้โหอาริรัตน์ได้ตั้งนิ่งๆแต่ว่าดู
โอ้โห ต้องแก้แล้วครับแหมเราเบาครับเข้าไปนี่
ครับ
เหมือนกับเขาให้ข้ามนะครับแล้วเขาก็เปิดเกมรุก
ครับ ว่าถ้าเราได้แต้มมาสักครู่นี่ มาเลยนะครับ คือต้องสมาธิดีต้องนิ่ง มีกันอยู่แค่สามคนนะครับในสนาม โอ้โห
นี่แหละครับมาเขามาตรงนี้เลย
เขาเสิร์ฟสม่ำเสมอแล้วเข้าทางซ้ายของนิตินัดดาครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ความมั่นใจนี่เทไปอยู่ทางฝั่ง vietnam เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ว่าเรา เสิร์ฟหลังเท้าเขานี่เหมือนเป็น วงกลมเป็นล้อเกวียนเลยนะครับ นำนะครับ vietnam จากตามเมื่อสักครู่ ช่วงท้ายเซตแล้วด้วยนะครับ สลับบล็อกออกไปครับ
อ้าวครับ สิบเก้าเท่าครับแล้วเราเสิร์ฟ
ดูครับจังหวะฟาดของธิดาวันครับ แต้มสำคัญ ใครได้นี่ได้ set point เลยครับแต้มนี้
เอาครับมาเสิร์ฟมาพอดีครับมาทันเวลาครับโอ้โห
โค้ชเริ่มมั่นใจนะครับ
เสิร์ฟมาทันเวลาครับ
ดูภาพช้าครับลูกเสิร์ฟของนิตินันดาครับอืม
เปิดเล่นไม่ได้ครับเหงียนไฮเทา เสิร์ฟไปที่ตัวทำเขานะครับ เอาละครับยี่สิบต่อสิบเก้า อ้าวเขาต้องชงมาจากข้างหลังแหม่ โอ้โห
อือหือมีจากท้ายคอร์ตนอกสนามเลยนะครับ อืมดูครับ ว่าต้องสู้กันในช่วงดิวส์เลยนะครับอือหือ เขาตั้งจากท้ายเลยครับจากด้านหลัง
ลูก
นิตินันดาครับต้องตั้งให้แก้ดีโอ้โห
โอ้โหแม่ นี่แหละครับ
สุดยอดครับธิดาวัน
เคยเล่นแรงแล้วไม่ลงครับต้องต้อง
หนีบล็อก
ทับหนีบล็อกครับ
โอ้โหหนีบล็อกแบบบังคับเลยนะครับดูครับ นิตินันดาตั้งให้ อือหือ
สมองล้วนๆครับลูกนี้แต้มนี้แต้มสำคัญเลยครับ
โอ้ ว่าเป็นเกมที่ยืดเยื้อนะครับ เราได้ set point นะครับ นี่เป็นช่วง deuce ได้สองคะแนน ได้คะแนนต่อเนื่องกันนะครับ หยอดครับอ้าวข้ามมาแล้วครับข้ามมาแล้วครับธิดาวันขึ้น โอ้โห ลงครับ
โอ
เขาบล็อกลง
้
เอาเราฟ้องว่าโดนมือโอ้โหเหลือเชื่อครับ เขาพลาดข้ามมาแล้วเรามีโอกาสได้แต้มนี้แต่ว่าบล็อกลงลงแล้วลงหน้าเน็ตด้วย โอ้โหนี่ครับโอ้โหโค้ชเขากระตุ้นกองเชียร์ให้ส่งเสียงเลยครับหาตุรับดูครับ
เราต้องต้องปิดเกมได้นะครับ โอ้โหเขาบล็อก
อืมมาเราฟ้องว่าโดนอ๋อโดนตัวครับไม่โดนแล้วลงดูครับ
ติดครับ แล้วลงแม่
เอาครับขึ้น อ้าวขึ้นเบาครับเราขึ้นเบาเน้นหนีบล็อกแล้วครับเพราะว่าเราติดบล็อกบ่อยนะครับ
อ่า ครับ
อือ
แล้วก็ทำได้ดีมากครับธิดาวัน
ครับ เป็น set point ครั้งหนึ่งของทีมไทย นะครับตั้ง อารีรัตน์นะครับวิ่งไปตั้งให้แล้ว เราไม่เล่นหนักแล้วนะครับเล่นกะจังหวะให้เขาขึ้นแล้วลงมาแล้วข้ามบล็อกลงท้ายคอร์ตนะครับ
ครับ พยายามจะเช็คนะครับเขาเบี่ยงตัวหลบแต่ว่าลูกนั้นลงเยอะครับ set point อีกครั้งหนึ่ง
มา เป็นถ้าเราได้เหรียญทองนี่ถือว่าเป็นเหรียญทองที่ยากลำบากเหลือเกินนะครับ ดูครับเสิร์ฟของนิตินดาจะมาในขณะนี้ไหม โอ้โหสวยครับสวยมากเขาแก้เขาแก้เอาละครับเราได้แล้ว
โอ้โห แม่เรา ได้จนได้นะครับโอ้โห เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเราแม้ว่าจะ เลยเวลาถ่ายทอดสดของเราไปแล้วแต่ว่าเราให้ชมจนจบนะครับให้ชมว่าเราจะได้เหรียญทองหรือเปล่านะครับมาแล้วการที่ เสมอนะครับการที่เราเป็นฝ่ายตามตีเสมอเรา เราน่าจะมี มีกำลังใจกลับมานะครับ
ครับ เพราะว่า จากเซตแรกจนกระทั่งเซตที่สองนี่เราสถานการณ์เราเป็นรองนะครับเราพยายามไล่ทำแต้มขึ้นมาแล้วมาพลิกผันนะครับในเซตที่สอง อ่า
ก็ครับ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเราตามอยู่สี่แต้มนะครับ
ครับเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับเรียนท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่า
ครับ
ทางททบห้านั้น
โอ้โห
อือหือจากท้ายคอร์ตนอกสนามเลยนะครับ
อืมดูครับ
ว่าต้องสู้กันในช่วงดิวส์เลยนะครับ เขาตั้งจากท้ายเลยครับจากด้านหลัง
ดู
นิตินันดาครับต้องตั้งให้แก้ดีโอ้โห
โอ้โหแม่ นี่แหละครับ
สุดยอดครับธิดาวัน
เคยเล่นแรงแล้วไม่ลงครับต้องต้อง
หนีบล็อก
ทับหนีบล็อกครับ
โอ้โหหนีบล็อกแบบบังคับเลยนะครับดูครับ นิตินันดาตั้งให้ อือหือ
สมองล้วนๆครับลูกนี้แต้มนี้แต้มสำคัญเลยครับ โอ้
ว่าเป็นเกมที่ยืดเยื้อนะครับ เราได้ set point นะครับ นี่เป็นช่วงดิวส์ได้สองคะแนน ได้คะแนนต่อเนื่องกันนะครับ หยอดครับ
เขาเสิร์ฟหยอดนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเปิดเล่นได้ครับ
เสียงเชียร์ของกองเชียร์ไทยดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่เงียบไปบ้างเพราะว่าตามถึงสี่ครับถือว่าเยอะนะครับถ้าเป็นตะกร้อที่คู่คี่กัน
ครับ มาเราโยนไม่ได้จะแก้ไขครับ
เอาละครับ
เอาแล้วครับโอ้โหเรา
เราเสิร์ฟตัดนะครับเสิร์ฟตัดไปที่หน้าซ้ายครับนิตินันดา เดี๋ยวดูภาพช้านะครับเห็นว่าเขาเหมือนเท้าตายแล้วขยับขึ้นมางัดนี่ครับเสิร์ฟตัดนะครับเสิร์ฟตัด โอ้โห กล้าเล่นเลยนะครับ แล้วลูกต่ำก็ต้องแก้ไขนี่ครับลูกต่ำเอากลับไปยากครับถ้ากลับไปก็คือโด่งเคาะข้ามไปก็จะโดนบุกกลับมา
เรียกว่าเล่นได้หลากหลายมากครับนิตินัดดาเลือกนะครับ
โอ้โหเสิร์ฟจี้แล้วข้ามมาแล้วครับโอกาสของธิดาวันมาห่างไปหน่อยครับเขาเกี่ยวได้อือหือ ขึ้น อ้าว โอ้โหน่าเสียดายครับเรา เรามีโอกาสแล้วนะครับแต่ว่า อาริรัตน์ตั้งให้ห่างไปนะครับอือหือ
นี้เราชงไม่ค่อยดี
ครับ นี่ครับโอ้โหอาริรัตน์ได้ตั้งนิ่งๆแต่ว่าดู
โอ้ ต้องแก้แล้วครับแหมเราเบาครับเข้าไปนี่
ครับ
เหมือนกับเคาะให้ข้ามนะครับแล้วเขาก็เปิดเกมรุก
ครับ ว่าถ้าเราได้แต้มมาสักครู่นี่ มาเลยนะครับ คือต้องสมาธิดีต้องนิ่ง มีกันอยู่แค่สามคนนะครับในสนาม โอ้โห
นี่แหละครับมาเขามาตรงนี้เลย
เขาเสิร์ฟสม่ำเสมอและเข้าทางซ้ายของนิตินัดดาครับอือหือ
ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ความมั่นใจนี่เทไปอยู่ทางฝั่ง vietnam เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ว่าเรา เสิร์ฟหลังเท้าเขานี่เหมือนเป็น วงกลมเป็นล้อเกวียนเลยนะครับ นำนะครับ vietnam จากตามเมื่อสักครู่ ช่วงท้ายเซตแล้วด้วยนะครับ สลับบล็อกออกไปครับ
อ้าวครับ สิบเก้าเท่าครับอ่าแล้วเราเสิร์ฟ
อ้าวข้ามมาแล้วครับข้ามมาแล้วครับธิดาวันขึ้น โอ้โห ลงครับ
โอ
เขาบล็อกลง
้
เอาเราฟ้องว่าโดนมือโอ้โหเหลือเชื่อครับ เขาพลาดข้ามมาแล้วเรามีโอกาสได้แต้มนี้แต่ว่าบล็อกลงลงแล้วลงหน้าเน็ตด้วย โอ้โหนี่ครับโอ้โหโค้ชเขากระตุ้นกองเชียร์ให้ส่งเสียงเลยครับพาตุลับดูครับ
อ่าเราต้องต้องปิดเกมได้นะครับ โอ้โหเขาบล็อก
อือหือมาเราฟ้องว่าโดนอ๋อโดนตัวครับไม่โดนแล้วลงดูครับ
ติดครับ แล้วลงแม่
เอาครับขึ้น อ้าวขึ้นเบาครับเราขึ้นเบาเน้นหนีบล็อกแล้วครับเพราะว่าเราติดบล็อกบ่อยนะครับ
ครับ
อื
แล้วก็ทำได้ดีมากครับธิดาวัน
ครับ เป็น set point ครั้งหนึ่งของทีมไทย นะครับตั้ง อารีรัตน์นะครับวิ่งไปตั้งให้แล้ว เราไม่เล่นหนักแล้วนะครับเล่นกะจังหวะให้เขาขึ้นแล้วลงมาแล้วข้ามบล็อกลงท้ายคอร์ตนะครับ
ครับ พยายามจะเช็คนะครับเขาเบี่ยงตัวหลบแต่ว่าลูกนั้นลงเยอะครับ set point อีกครั้งหนึ่ง
ว่า เป็นถ้าเราได้เหรียญทองนี่ถือว่าเป็นเหรียญทองที่ยากลำบากเหลือเกินนะครับ
ดูครับจังหวะฟาดของธิดาวันครับ แต้มสำคัญ ใครได้นี่ได้ set point เลยครับแต้มนี้
เอาครับมาเสิร์ฟมาพอดีครับมาทันเวลาครับโอ้โห
โค้ชเริ่มมั่นใจนะครับ
เสิร์ฟมาทันเวลาครับ
ดูภาพช้าครับลูกเสิร์ฟของนิตินันดาครับ
เปิดเล่นไม่ได้ครับเหงียนไฮเทา เสิร์ฟไปที่ตัวทำเขานะครับ เอาละครับยี่สิบต่อสิบเก้า อ้าวเขาต้องชงมาจากข้างหลังแหม